พวกเราคือดาวที่โดดเดี่ยวในอวกาศหรือไม่ เปิดหัวข้อมาแบบนี้เชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามเหมือนกับดาวลูกเป็ดอย่างแน่นอนครับว่าโลกคือดาวดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตในจักรวาลหรือไม่ หากใช่แล้วอะไรทำให้เรามีอยู่แค่จุดเดียวเท่านั้น หรือถ้าไม่ใช่แล้วพวกเขาที่เหลือไปอยู่ไหนกันหมด อวกาศนั้นน่าทึ่งครับคุณผู้ฟัง หากเราตั้งคำถามกับอวกาศหนึ่งคำถาม เราจะมีคำถามเพิ่มอีก10 20 อย่างแน่นอน และนี่คือความท้าทายว่ามนุษย์จะรู้ได้อย่างไรว่าเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาล สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast เดี๋ยวเล่าให้ฟังจากทางช่องดาวลูกเป็ด ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับดาวลูกเป็ดด้วย และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับเป็ดได้ หรือใครใจดีอยากจะสนับสนุนช่องดาวลูกเป็ดให้ผลิตคอนเทนต์ดีๆออกมาอีก สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับ คำถามว่ามนุษย์อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลหรือไม่ เป็นหนึ่งในคำถามที่ยิ่งใหญ่และลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยก็ว่าได้ครับ และแน่นอนว่ายังคงไม่มีคำตอบที่แน่ชัดจนถึงทุกวันนี้ แต่เราสามารถพิจารณาจากหลายมุมมองได้ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ ปรัชญา และจิตวิทยาไปด้วยกัน ในแต่ละด้านก็จะมีเหตุผลแตกต่างกันออกไปครับ ดังนั้นดาวลูกเป็ดจะค่อยๆพาคุณผู้ชมประติดประต่อเรื่องราวกันไปเรื่อยๆนะครับ โดยในมุมมองแรกจากมุมมองแรกเลยนั่นก็คือมุมมองทางวิทยาศาสตร์ คำอธิบายที่ชัดเจนที่สุดนั่นก็คือจักรวาลกว้างใหญ่เกินที่เราจะเข้าใจเป็นอย่างมาก จักรวาลของเรามีกาแล็กซี่มากกว่า 100,000 ล้านกาแล็กซี่ ซึ่งอาจจะมากกว่านั้น และในแต่ละกาแล็กซี่ก็จะมีดาวฤกษ์นับแสนล้านดวงด้วยกัน ระบบสุริยะของเราเองก็เป็นแค่จุดฝุ่นจุดเล็กๆในมหาสมุทรของจักรวาลอันยิ่งใหญ่ จากเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้พูดมาทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะจำนวนมหาศาลและบางดวงอาจจะมีสภาพแวดล้อมใกล้เคียงกับโลกของเราและอาจจะเป็นบ่อเกิดของสิ่งมีชีวิตในจักรวาล แต่ด้วยความที่จักรวาลนั้นมันกว้างมากเกินที่เราจะจินตนาการทำให้เรายังหาดาวที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตแบบโลกของเรายังไม่เจอสักที ประจวบกับเทคโนโลยีที่เรามีนั้นไม่ได้ก้าวหน้าจนเราสามารถเดินทางระหว่างดวงดาวได้อย่างรวดเร็ว การเดินทางระหว่างดวงดาวนั้นหมายถึง ระหว่างดาวฤกษ์2ดวง ซึ่งดาวฤกษ์ที่ใกล้เรามากที่สุดก็ห่างออกไปประมาณ 4 ปีแสง โดยเทคโนโลยีที่เราทำได้ณตอนนี้ใช้เวลานับแสนปีกว่าจะถึง ทำให้ในปัจจุบันการเดินทางระหว่างดวงดาวจึงเป็นไปอย่างไม่ได้นั่นเองครับ แล้วถ้าถามว่าเราเดินทางไปไม่ได้ แล้วเราจะรู้และค้นพบได้อย่างไร ก็ต้องขอบอกว่าขอบคุณนักวิทยาศาสตร์ นักดาราศาสตร์ และวิศวกรรมต่างๆ ที่ได้ผลิตกล้องโทรทัศน์อวกาศ ทำให้มนุษย์มองออกไปนอกอวกาศได้ไกลที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อศึกษาอวกาศไปเรื่อยๆนั่นเองครับ คำถามต่อมาคือ มีหลักฐานของสิ่งมีชีวิตต่างดาวหรือไม่ ก็ต้องบอกคุณผู้ฟังตามตรงครับว่าจนถึงปัจจุบันเรายังไม่ได้มีหลักฐานยืนยันแน่ชัดว่ามีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลก แต่มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลายอย่างเช่น โครงการ SETI ฟังสัญญาณวิทยุจากอวกาศ เผื่อว่าจะมีการส่งสัญญาณจากอารยธรรมอื่นที่พวกเขาอาจจะส่งมา และพวกเราจับสัญญาณได้ รวมไปถึงการสำรวจดาวอังคารและดวงจันทร์ของดาวเคราะห์อื่นๆมากมาย เพื่อค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิต เช่นแบคทีเรียในอดีตที่ผ่านมา เหตุการณ์ลึกลับเช่น Wow Signal ในปี 1977 เป็นสัญญาณวิทยุที่สามารถอธิบายได้ แต่ยังไม่มีการตรวจพบซ้ำอีก เรียกได้ว่ามาครั้งเดียวและหายไปเลย หรือล่าสุดปัจจุบันมีการเปิดเผยว่า มีงานวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร The Astrophysical ในวันที่ 17 เมษายน 2025 ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆ ทางนักดาราศาสตร์อาจได้พบหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดในโลก เกี่ยวกับการมีชีวิต อาศัยอยู่บนดาวดวงอื่นนอกเหนือจากโลกของเรา โดยรอบนี้เป็นดาวเคราะห์ที่ปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรขนาดใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ไกลออกไปจากโลกของเรา 124 ปีแสง ซึ่งไกลมากๆครับคุณผู้ฟัง งานวิจัยโดยคณะของศาสตราจารย์นิคู มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์ได้ตรวจพบสัญญาณบ่งชี้ทางชีวภาพอย่างโมเลกุลของไดเมทิลซัลไฟด์ ปรากฏอยู่ในบรรยากาศของดาวเคราะห์ K218b ซึ่งบนโลกของเราไดเมทิลซัลไฟด์ถูกผลิตได้เพียงกระบวนการชีวภาพจากสิ่งมีชีวิตอย่างแพลงก์ตอนในทะเลเท่านั้นครับ ทำให้การตรวจพบไดเมทิลซัลไฟด์บนดาวเคราะห์ K218b ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดในปัจจุบัน ว่าเราอาจจะตรวจพบสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่นได้แล้ว และดาวดวงนี้ยังถูกจัดอยู่ในประเภทซูเปอร์เอิร์ธและอาจจะโคจรในเขตอาศัยอยู่ได้ และนี่เป็นเพียงตัวอย่างคร่าวๆที่มนุษย์พยายามที่จะตามหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก และหาคำตอบว่าพวกเราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาล คำถามต่อมาที่ดาวลูกเป็ดเจอบ่อยๆมากก็คือ ถ้ามีสิ่งมีชีวิตอื่นจริง ทำไมเรายังไม่เจอพวกเขา เป็นคำถามที่เก่าแก่และยังคงต้องหาคำตอบต่อไป ถ้าหากมีอารยธรรมมากมายในจักรวาลจริง แล้วพวกเขาไปอยู่ไหนกันหมด แน่นอนว่ามีทฤษฎีออกมาอธิบายมากมายครับ ใช้ในการอธิบายถึงเหตุผลถึงคำถามเหล่านี้ว่า พวกเขาอาจอยู่ไกลเกินกว่าจะติดต่อกับเราได้ พวกเขาอาจล่มสลายก่อนจะมีเทคโนโลยีเดินทางไกล พวกเขาอาจไม่ต้องการติดต่อกับเรา หรือเราอาจเป็นอารยธรรมแรกๆของจักรวาลที่วิวัฒนาการมาได้ไกลขนาดนี้ ด้วยเหตุผลเหล่านี้ล้วนมีความเป็นไปได้โดยทั้งสิ้นครับ แน่นอนว่าการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงอื่น เกิดได้ยากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ เนื่องจากขนาดโลกของเราเองยังสามารถก่อกำเนิดชีวิตได้ แล้วทำไมที่อื่นจะเกิดขึ้นไม่ได้ ในด้านมุมมองปรัชญาและจิตวิทยา คำถามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่มันเกี่ยวกับความหมายของการมีอยู่ด้วย ถ้าเราคือสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเพียงกลุ่มเดียวในจักรวาล นั่นแปลว่าชีวิตมีค่าและหายากยิ่งกว่าที่เราคิด แต่ถ้ามีสิ่งมีชีวิตอื่น แสดงว่าจักรวาลเต็มไปด้วยศักยภาพของชีวิต และเราไม่ใช่ศูนย์กลางของมัน ส่วนดาวลูกเป็ดไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลอย่างแน่นอน ดาวลูกเป็ดมั่นใจ ขออภัยที่ยิงมุกแป๊กๆครับ กลับมาที่สิ่งที่เรากำลังคุยกัน ความรู้สึกของคนเรา หากเรายังคงเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งบนโลก คงไม่ได้มานั่งคิดว่านอกอวกาศจะมีใครอยู่หรือไม่ แต่ด้วยวิวัฒนาการให้เรามีการรับรู้ คิด วิเคราะห์ แยกแยะ และหาคำตอบ ทำให้เราเกิดการตั้งคำถาม และพยายามหาคำตอบครับ ลองจินตนาการว่าอีกฟากหนึ่งของจักรวาลอาจมีสัตว์หลากหลายสปีชีส์แต่ยังไม่มีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา พวกเขาก็คงไม่ได้มานั่งตั้งคำถามและออกตามหาพวกเรา หรือหากมีสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาแล้ว แต่เทคโนโลยีพวกเขาก็อาจจะไม่ได้ก้าวหน้าเกินกว่าเรามากนัก ทำให้ทั้งเราและเขายังติดต่อสื่อสารหรือหาทางกันยังไม่เจอสักที ความเป็นไปได้ที่สภาพแวดล้อมบนดาวดวงอื่น อาจจะกำเนิดสิ่งมีชีวิตโดยไม่ได้อ้างอิงจากโลกเสมอไป เช่น บนโลกของเราอาศัยออกซิเจนในการหายใจ แต่อีกดาวดวงหนึ่งอาจจะไม่ใช้ออกซิเจนในการหายใจก็ได้ เราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าวิวัฒนาการเพื่อความอยู่รอดในสภาวะที่มีขีดจำกัด คำถามที่ว่าเป็นไปได้ไหมที่สิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจไม่ได้ใช้ออกซิเจนในการหายใจ คำตอบคือเป็นไปได้มากครับ ที่สิ่งมีชีวิตต่างดาวจะไม่ได้หายใจด้วยออกซิเจนเหมือนมนุษย์บนโลกของเรา แล้วเพราะอะไรถึงเป็นไปได้ นั่นคือสิ่งมีชีวิตบนโลกวิวัฒนาการภายใต้เงื่อนไขเฉพาะ หรือมีขีดจำกัดอะไรบางอย่าง บีบบังคับให้วิวัฒนาการให้อยู่รอดได้ในสภาวะนั้นๆ เช่น มีออกซิเจนในชั้นบรรยากาศ มีน้ำในสภาวะของเหลว อุณหภูมิและความดันที่เหมาะสม แต่นี่คือชีวิตแบบที่เรารู้จักครับ และแน่นอนว่าในจักรวาลมันกว้างใหญ่มหาศาลมาก อาจมีชีวิตในรูปแบบอื่น ซึ่งแตกต่างจากเราโดยสิ้นเชิง เช่น รูปแบบสิ่งมีชีวิตไม่ได้ใช้ออกซิเจน แต่ใช้ก๊าซอื่นแทนออกซิเจนในการหายใจ โดยก๊าซเหล่านั้นอาจประกอบไปด้วยมีเทน ไฮโดรเจน หรือซัลเฟอร์ บนโลกของเราก็มีจุลชีพบางชนิดบนโลกที่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษสำหรับมนุษย์ เช่น แหล่งน้ำร้อนกำมะถัน พื้นที่ลึกใต้ทะเลที่ไร้ออกซิเจน ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นก็ได้วิวัฒนาการมาเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดในสภาวะเหล่านี้ ในด้านชีวเคมีที่ไม่ได้ใช้คาร์บอนออกซิเจนเป็นพื้นฐาน นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอว่าชีวิตต่างดาวอาจใช้ซิลิคอนแทนคาร์บอน เพราะมีคุณสมบัติคล้ายกันในบางด้าน หรืออาจจะอาศัยตัวทำละลายอื่นๆแทนน้ำเช่นแอมโมเนีย หรือมีเทนเหลว หรือบางแนวคิดเสนอว่าอารยธรรมต่างดาวอาจวิวัฒนาการไปเป็นสิ่งมีชีวิตที่เป็นพลังงานหรือ AI ที่ไร้ชีวภาพ จึงไม่จำเป็นจะต้องหายใจหรือใช้สสารแบบสิ่งมีชีวิต ทำให้ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยสสารเหล่านี้ก็ได้ เหมือนหนังไซไฟหลายเรื่องที่เราเคยดูครับ ว่าดาวบางดวงวิวัฒนาการให้ตัวเองไปอยู่ในรูปแบบของหุ่นยนต์ AI เพื่อให้ตัวเองอยู่เป็นอมตะนิรันดร์ไป แม้โลกและสิ่งมีชีวิตบนโลกแทบจะ 99.9% 99% จะเน้นออกซิเจน แต่เรายังพบสิ่งมีชีวิตสุดขอบของความเป็นไปได้เช่น แบคทีเรียไร้ออกซิเจนในทะเลลึก ที่ใช้กำมะถันแทนออกซิเจนในการหายใจ สิ่งมีชีวิตใต้พื้นผิวโลกหลายกิโลเมตร ที่ไม่เคยสัมผัสกับแสงอาทิตย์เลย สิ่งเหล่านี้บอกเราว่าชีวิตมีความยืดหยุ่นมากกว่าที่เราคิดนั่นเองครับคุณผู้ฟัง กล่าวโดยสรุปได้ว่า สิ่งมีชีวิตต่างดาวอาจไม่ได้หายใจด้วยออกซิเจนก็ได้ และอาจดำรงอยู่ในสภาพแวดล้อมสุดขั้วที่เราอาจจะอยู่ไม่ได้ด้วยซ้ำ สิ่งนี้ทำให้ภารกิจสำรวจดาวเคราะห์อื่นๆ อย่างดาวอังคาร ยูโรปา ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี หรือไททันของดาวเสาร์ น่าตื่นเต้นมาก เพราะที่นั่นอาจมีสิ่งมีชีวิตแบบที่เราไม่เคยคาดฝันมาก่อนก็เป็นได้ แล้วในกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา จะเป็นไปได้ไหมที่จะมีอารยธรรมต่างดาวเกิดขึ้น คำถามนี้คือหัวใจของหนึ่งในการถกเถียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของระบบดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์อวกาศ และมีแบบจำลองหนึ่งที่โด่งดังซึ่งพยายามหาคำตอบนี้ หากจะให้ดาวลูกเป็ดไล่ค่าสมการก็คงจะน่าเบื่อเกินไป เอาเป็นว่าจะกล่าวโดยย่อและเข้าใจง่ายๆนะครับ การคาดการณ์ที่ได้จากสมการคือ การมีอยู่ของอารยธรรมต่างดาวในกาแล็กซีทางช้างเผือกนั้นๆ อาจมี 10 ถึง 10,000 อารยธรรม ที่อาจจะอยู่ในกาแล็กซีทางช้างเผือกเลยก็ว่าได้ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครทราบจำนวนที่เป๊ะๆ เนื่องจากเรายังไม่ได้เจอหลักฐานชี้ชัดสักหนึ่งอารยธรรมเลย กล่าวโดยสรุปคือ อารยธรรมต่างดาวทางช้างเผือก มีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่จะมีสิ่งมีชีวิตต่างดาวแบบโลกของเรา โดยกาแล็กซีทางช้างเผือกมีดาวฤกษ์ประมาณราวๆ 100,000 ล้านดวง หากแม้เพียงแต่ 1% ของดาวเหล่านั้น มีดาวเคราะห์ที่สามารถอาศัยอยู่ได้ ก็เท่ากับว่ามีล้านล้านโลกที่อาจจะมีอารยธรรมหรือชีวิต หรือขอแค่ 0.001% ที่อาจจะมีสิ่งมีชีวิต ก็เท่ากับดาว 1 ล้านดวงไปแล้วที่มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น ดังนั้นโอกาสที่เราไม่ได้อยู่คนเดียวจึงสูงมากครับคุณผู้ฟัง แต่โอกาสที่เราจะพบพวกเขายังต้องอาศัยเทคโนโลยีและโชคร่วมด้วย เพราะปัจจุบันเรายังหาเขาไม่เจอ หากเราต้องการถามหาโอกาสในการค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว ว่าจะสามารถเจอหรือค้นพบมากน้อยแค่ไหน คำตอบพอจะสรุปโอกาสได้เป็น 3 กลุ่มด้วยกันครับ คือ 1. สิ่งมีชีวิตระดับจุลชีพ เรามีโอกาสสูงพอสมควรที่จะพบสิ่งมีชีวิตระดับนี้ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าน่าจะเจอก่อนทุกสิ่งที่เราพยายามตามหาอยู่ เพราะว่าเหตุผลคือสิ่งมีชีวิตแบบจุลชีพคล้ายแบคทีเรีย สามารถอยู่รอดได้ในสภาวะสุดขั้วมากๆ เรียกได้ว่าคงทนต่อสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายได้มากกว่ามนุษย์หรือสัตว์ทั่วไปบนโลกของเรา เราพบสิ่งมีชีวิตสุดขั้วในโลกของเรามากมายบนโลกเช่น ในบ่อกรด ใต้พื้นผิวโลกลึก ใต้ทะเลลึกที่ไม่มีแสงแดดตลอดกาล สอดคล้องกับดาวบางดวงในระบบสุริยะอาจมีน้ำอยู่ในสถานะเป็นของเหลวใต้พื้นผิว เช่น ดวงจันทร์ยูโรปา ดวงจันทร์ของดาวพฤหัสบดี ดวงจันทร์เอนเซลาดัสของดาวเสาร์ ดาวอังคาร ซึ่งเคยมีน้ำในอดีต และอาจจะยังมีน้ำใต้ดินของดาวมาจนถึงปัจจุบัน ทางด้าน NASA และ ESA และองค์กรต่างๆ มีภารกิจที่กำลังจะสำรวจสถานที่เหล่านี้โดยตรงในอีก 10-20 ปีข้างหน้า ดังนั้นโอกาสที่เจอจุลชีพภายในศตวรรษนี้มีความเป็นไปได้สูงมากครับ 2. สิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญา โดยโอกาสที่เราจะเจอสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถือว่ามีโอกาสต่ำมากครับตอนนี้ แต่ไม่ใช่ศูนย์หรือไม่มีโอกาสเลย แล้วทำไมโอกาสต่ำมากๆ ก็เพราะว่าเรายังไม่มีเทคโนโลยีที่สามารถเห็นหรือได้ยินพวกเขาอย่างชัดเจน เรายังไม่สามารถเดินทางหรือส่งยานไปไกลกว่าระบบสุริยะของเราด้วยซ้ำ มนุษย์เองเคยเดินทางไกลสุดก็คือไปเหยียบดวงจันทร์ ดาวบริวารของโลกของเรา ทำให้โอกาสที่เราจะเจอพวกเขายิ่งต่ำลงไปเรื่อยๆ เราทำได้เพียงต้องอาศัย หรือรอฟังสัญญาณเช่นคลื่นวิทยุอวกาศ ซึ่งยังไม่เจอแบบยืนยันได้ 100% ว่านี่คือคำทักทายจากต่างดาว หรือสัญญาณชีพจากต่างดาว แต่พวกเราก็ไม่ละลดความพยายาม เรายังทำอย่างต่อเนื่อง โดยโครงการ HEIT และโครงการ JWST ต่างเฝ้ามองหาร่องรอยของอารยธรรมเช่น สัญญาณดาวเทียมจากอวกาศ แสงไฟเมืองจากพื้นผิวดาว มลพิษในชั้นบรรยากาศเช่นก๊าซ CFC 3. ชีวิตนอกโลกที่คล้ายมนุษย์ โอกาสยังคงเป็นไปได้ แต่ไม่ง่ายเลยครับคุณผู้ฟัง ซึ่งข้อจำกัดก็คือระยะทางระหว่างดวงดาวไกลมหาศาลมากๆ และเรายังไม่มีวิธีการเดินทางที่เร็วพอให้เดินทางไปพิสูจน์ด้วยตัวของเราเอง แม้จะมีดาวเคราะห์คล้ายโลกหลายพันดวงที่เราค้นพบ แต่ก็ยังไม่สามารถไปสำรวจได้โดยตรง เราทำได้เพียงส่องดูและวิเคราะห์สถานการณ์ รูปแบบดาว สสารที่มี และความเป็นไปได้เท่านั้น แต่ภายในไม่กี่สิบปีข้างหน้า เราอาจจะใช้กล้องโทรทัศน์ระดับสูง ตรวจจับได้ เพราะองค์ประกอบในชั้นบรรยากาศของดาวดวงนั้นๆที่เราค้นพบ และรวมไปถึงความเคลื่อนไหวแสง อาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนั้นก็เป็นไปได้ เราอาจไม่ได้อยู่ลำพังในจักรวาล แต่การค้นพบพวกเขายังต้องอาศัยเวลา วิทยาศาสตร์ และโชคอย่างมาก ที่จะนำพาเราและพวกเขามาเจอกัน แต่ท้ายที่สุด ดาวลูกเป็ดก็ยังเชื่ออย่างไม่มีข้อกังขาว่า เราไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวในจักรวาลอย่างแน่นอน และหวังว่าสักวัน เราและพวกเขาจะตามหากันจนเจอ จนถึงตอนนั้นเราคงจะสามารถเดินทางข้ามระบบดาวกันได้แล้ว และเราจะกลายเป็นผู้ท่องอวกาศอย่างสมบูรณ์ ขอบคุณที่รับชมคลิปดาวลูกเป็ดจนจบ หวังว่าทุกคนจะชอบคอนเทนต์ที่ดาวลูกเป็ดนำมาฝากนะครับ ใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ด้านล่างพูดคุยกับดาวลูกเป็ดได้ หรืออยากจะฟังเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์หรือประวัติศาสตร์ เรื่องไหนสามารถคอมเมนต์บอกดาวลูกเป็ดได้ และเป็นกำลังใจให้ดาวลูกเป็ดด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ